โอ้ยข่อยอยากได้เด้ว่าซั่นไปไปใช้อยู่ทุ่งนาบ้านข่อยเด้
อย่าฟ้าวเว้าบ่าวเตยพลนี่เห็นทางสองชั้นสามชั้นเนี่ยอันนี้เขาอยู่ชั้นที่สองเลยเนี่ยชั้นล่างอีกชั้นที่หนึ่งชั้นบนเบิ่งเอาบ่าวเตยพลนะ
เนาะอันนี้ชั้นสามหน่อยๆเนาะ
ชั้นสาม
โอ้สุดยอดตัวนี้สามชั้นมีบ่มองมีปัญหาชั้นสุดยอดเลยเด้โพดโพบักโม่บักแตง
โอ้โห
ว้ายขี่รถหลาย
เสื้ออะไรวะ
เสื้อแล้วเสื้อแล้วอ้ายคือเจริญคักแต่ถนนด้วยหยังอะนะถนนบ่ถนนลอยฟ้าเนาะสามชั้น
ถนนเลยนะนั่นสองชั้นสามชั้นนะ
โอ้สามชั้นนี่ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่สองเนาะต้นนั้นสามชั้นเลยน่ะ
แม่นบ่แม่นสนามฟุตบอลนี่ถนนนี่เนี่ยสวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องอีกท่านหนึ่งนะฮะคลิปนี้วิดีโอนี้บ่าวโบไทยทำครับบ่าวเตยพล
ครับ
Channel สวัสดีครับบ่าวเตยพล
สวัสดีครับ FC ไอโบสำบายดีพี่น้องปองปายเด้อสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนำพี่น้องเอ้ย
คือบอกว่าไอ้แท้
นะว่าไว้ตัวตื่นเต้นหน่อย
ตื่นเต้นอีหยัง <laughs> นี่คือความเจริญของประเทศไทยตอนนี้บ่าวโบเอง
โอ้ไอ้นี่นี่รถโอ้ไอ้บ่เห็นเนาะโอ้นี่รถมองรถไฟจอดบ่ไอ้นี่
โอ้โหบ่าวเตยพลเอ้ยเนี่ยแต่ว่ากล่องสาดไปบ่ได้เนาะ
บ่เห็นเลยเนี่ย เออโอ้นี่หมมงศาลาชาศาลาจอดรถไฟบ่
นี่แหละนี่แหละคือสถานีกลางบางซื่อหรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
โอ้สั่นบ่อ้าย
แม่นสถานีใหญ่เลยเลย
น้องบ่เคยขี่จักเทื่อรถไฟรางว่าจักเทื่อแต่เกิดมานะ
เดี๋ยวมือหน้าคลิปหน้าเราจะไปลองกันเนาะ
ได้ได้อ้ายได้อยากอยากสัมผัสอยากลองสิได้เว้าได้ที่ว่าเออความรู้สึกเป็นจั่งใดวิจารณ์ได้ว่าดีหรือบ่ดีเอาความเป็นจริงคุยกันอ้ายเราต้องสัมผัสเราต้องขี่เด้
มื้อนี้บ่าวเต้ยพ้นจะได้เห็นความเจริญของประเทศไทยในมุมตึกสูงๆมุมตึกลอยฟ้าเด้บ่าวเต้ยพ้น
ว่าย่านต่อหน้านี่เป็นย่านใดนี่
เป็นครั้งแรกของชีวิตของบ่าวเต้ยพ้นเด้บ่าวโบเบิ่งก่อนนะว่าย่านไหนเนาะตรงนี้นะฮะจากเขตจตุจักรนะบ่าวเต้ยพ้นนะ
อ๋อเขตจตุจักร
อาจจะเป็นเขตจตุจักรแถวๆนี้นะ
ยังอยู่เขตจตุจักรเนาะ
จะมุ่งหน้าไปสี่แยกบางนาเด้อพี่น้องเด้อพาท่านผู้ชมไปเบิ่งความเจริญหรือว่าจะขึ้นไปสะพานภูมิพลก็ว่าได้เด้พาบ่าวเต้ยพ้นไปเบิ่งความอลังการอีกเทื่อนึงนี่เป็นครั้งแรกและครั้งที่อ่าครั้งแรกและครั้งทำอิฐของชีวิตบ่าวลาวบ่าวเต้ยพ้นเนาะ
แม่นแม่นอ้ายที่ได้มาขึ้นสะพานภูมิพลอันนี้เอิ้นสะพานภูมิพลเอิ้นบ่
อันนี้บ่แม่นสะพานภูมิพลอันนี้คือทางด่วนนะ
ทางด่วนบ่
ทางด่วนเฉลิมมหานคร
นี่โอ้
ที่ไปเชื่อมต่อกันได้ได้เส้นทางนะครับว่าสิเป็นไปอ่าถนนดินอ่าไปดินแดงไปบางนานะครับไปถนนไปพระรามเก้าไปดาวคะนองนะฮะไปสมุทรปราการหรือว่าผ่านกรุงเทพได้ตัวนี้บ่าวเต้ยพ้นเอ๋ย
โอ้จั่งซั้นบ่อ้าย
แม่น
อ้ายใครแต่ว่าอ้ายโบ้รู้ข้อมูลเนาะอยู่ไทยมาโดนเนาะ
บ่แม่นว่าฮู้ข้อมูลอ้ายก็ถือว่าบ่าวโบก็ถือว่าได้อ่านป้ายบอกทางและเบิ่งและบางเทื่อก็ผิดบางเทื่อก็ถูกเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าได้มาเห็นความศรีวิไลของประเทศไทยอีกมื้อนึงอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามารับชมท่านใดที่เห็นคลิปวิดีโอของบ่าวโบคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยให้กำลังใจบ่าวโบโดยการกดไลค์เนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจโดยการบ่กดข้ามโฆษณานะฮะบ่าวโบเองก็ถือว่าพาพี่น้องนะฮะหรือว่าพาเพื่อนๆที่อยู่บ้านบ่าวโบนะที่มีความใฝ่ฝันอยากจะมาเห็นเมืองไทยอยากจะมาเห็นเมืองใหญ่คือจังบ่าวโบเคยใฝ่ฝันอยู่ฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านตัวเองตอนยังน้อยๆตอนยังน้อยๆเฮ็ดแนวใดเด้เฮ็ดแนวใดเด้สิได้มาเห็นกรุงเทพเมืองใหญ่ สิได้มาเห็นเมืองไทยเมืองศรีวิไลเนาะเห็นมุมงามๆเห็นเสืองามๆเห็นไฟแสงสีเห็นตึกสูงใหญ่เห็นสถานที่งามๆเห็นราชาไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะ กะด้วยความที่ประเทศไทยเพิ่นมีความโอบอ้อมอารีให้โอกาสนะแรงงานลาวที่มาเฮ็ดงานในเมืองไทย นะบ่าวโบเองก็ได้มาอาศัยอยู่กะโดนนานหลายปีแล้วคลิปนี้บ่าวโบเองก็ถือว่าได้มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งเนาะได้มากับบ่าวเตยพ้นนะฮะบ่าวลาวนะ
ผมครับผมพี่น้องเอ้ยก็ดีใจเนาะพี่น้องที่บ่าว โบหรือว่าไอ้โบเพิ่นพาน้องพานุ่งมาเบิ่งเพิ่นว่าพามาเปิดหูเปิดตา เจ้าสิได้ฮู้ว่าความเจริญประเทศไทยอลังการส่ำใดเพิ่นว่าก็บ่ผิดหวังเนาะพี่น้องเว้าได้เต็มปากบ่ผิดหวังโคตรอลังการไอ้โบเว้าอีหลีเด้ ย่านนี้ย่านหยังฮอดพระรามเก้าแล้วบ่หรือยัง
ก็ถือว่าจุดนี้ก็จะไปเชื่อมต่อทางทางด่วนที่จะไปบางนาที่บ่าวเตยพ้นเอ๋ย
อ๋อไปบางนาบ่อ้าย
แม่น
โอ้ คือเจริญคักแท้ถนนด้วยหยังหั้นน่ะถนนบ่ถนนลอยฟ้าเนาะสามชั้น
ถนนนั่นน่ะสองชั้นสามชั้นนะ
โอ้สามชั้นนี่ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่สองเนาะตอนนั้นสามชั้นเด้น่ะ
แม่นบ่แม่นสนามฟุตบอลนี่ถนนเด้เนี่ย
โอ้ยสุดยอดไอเดียสุดยอดโครงโครงสร้างของประเทศไทยอะนะ
นึกว่าเพิ่นคิดได้แนวใดบ่าวเตยพ้น
ก็คือแบบ ส่วนหนึ่งนะความคิดส่วนตัวแบบประเทศไทยเพิ่นเจริญแล้วก็ประชากรเพิ่นหลายเพิ่นต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะอ้ายนะคิดว่าจั่งซั้นนะ
แค่แนวคิดของคนไทยเพิ่นก็กินขาดเฮาแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
แม่นอ้ายแม่น
เนี่ย
แค่วิธีคิดก็ไม่ติดแล้วนะ
เบิ่งเอาที่ละพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
เทียบบ่ได้แล้ว
จากถนนชั้นล่างยกระดับขึ้นมาเป็นถนนอีกแล้วก็ยกระดับเชื่อมต่อไปอีกเป็นถนนอีกชั้นที่สามแล้วก็ยังมีพื้นดินอีกได้บ่าวเตยพ้น
แม่นอ้ายแม่น
และบ่าวโบได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะมี ถนนชั้นใต้ดินสองชั้นพุ่นน่ะ
สิเฮ็ดรถเฮ็ดบ่แม่นรถใต้ดินถนนใต้ดิน
แม่นถนนใต้ดิน
ป๊าด
อาจจะเป็นอุโมงค์ใต้ดินสองชั้นป้าพี่น้อย
คือรถรถประเทศไทยนี่หลายแรงเนาะบ่มีหม้องสิแล่นแล้วก็ต้องได้ขุดขุดพื้นดินเฮ็ดถนนอีก เอาปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้เมืองไทย
สร้างความแบบว่าสะดวกสบายให้กับผู้ที่ใช้ถนนนะบ่าวเตยพ้นนะ
แม่นแม่นแบบว่า
สัญจรเพื่อความสะดวกเนี่ย
เจริญเท่าใดแฮ่งสิเจริญเข้าไปอีกเนาะคือเพิ่นว่าเนาะ
นี่แหละคำว่าพัฒนาอย่างไม่สิ้นสุดคือไทยแลนด์ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศเป้าหมายเนี่ยที่คนทั่วโลกอยากจะมาเยือนมากที่สุดนะฮะว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยววัดว่าอารามนะฮะแลนด์มาร์คที่ขึ้นชื่อของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะชื่อเสียงดังไกลไปทั่วโลกนะฮะเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะจากสนามบินสุวรรณภูมินะฮะเป็นจุดที่ชาวต่างชาตินะฮะเดินทางเข้ามาแล้วก็เดินทางออกไปว่าจะเป็นนะฮะภูเก็ตนะฮะชื่อเสียงดังไกลนะฮะแล้วก็อ่ากรุงเทพเมืองไทยแล้วก็จะเป็นอ่าหาดพัทยาเนาะที่เพิ่นไปที่บ่าวบ่เคยเห็นแนวว่าสิเป็นอยุธยาเนาะเมืองเก่าเนี่ย นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่บ่าวโบอยากนำเสนอนะฮะแค่ขับรถขึ้นมาบนทางด่วนกรุงเทพนี่ก็อลังการแล้ววิวจักสิว่าหลักร้อยล้านพันล้านพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนะฮะนี่คือความตื่นตาตื่นใจของหนุ่มลาวบ่าวโบและก็บ่าวเตยพ้นที่ได้มาเห็นได้มาสัมผัสถึงความศิวิไลซ์ของประเทศไทยนี่คือกรุงเทพเมืองใหญ่กรุงเทพที่บอกกันเลยว่าบ่มีวันหลับไหลเนาะพี่น้องเนาะเที่ยวกลางวันอย่างกลางคืนบ่าวเตยพ้นเบิ่งเอาที่แหละพุ่นน่ะ
นี่คือความเป็นจริง แม่นแม่นนายแม่นคือความเป็นจริงที่ได้แบบว่าบ่ต้องตัวกันนะพี่น้องเอาความเป็นจริงคุยกันเลยคือความเจริญกับความเจริญที่แบบไม่จกตาอู้ข้างหน้าพี่น้องตึกใบหยกเนาะพี่น้อง
ปาดใบหยกสกายทาวเวอร์ได้บ่าวเตยพ้นเอ้ย
โอ้มีชื่อเสียงแน่นอนไอ้ตึกนี้เนาะ
ว้าวแต่ก่อนตึกนี้ก็เป็นตึกที่อ่าสูงที่สุดเด้ของประเทศไทย
บ่อ๋อ
ปาดพี่น้องเอ๋ยนะฮะสุดยอดบ่บ่าวเตยพ้นสุดยอดบ่
สุดยอดอีหลีมื้อนี้อ้ายแบบว่าได้ขี่รถชมเมืองนะสมใจอยากสมใจปรารถนาอีกมื้อหนึ่งเห็นแบบว่าเกือบทุกซอกทุกมุมของประเทศไทยนะแต่น้องเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆอย่างที่น้องยังบ่เห็นน้องเชื่อว่าจั่งซั้นนะ
มีสถานที่ใดล่ะอยากไปบ่
ก็อยากไปสิ่งที่แบบแบบบ่เคยไปอะนะหม้องใดที่บ่เคยไปน้องก็อยากเห็นน่ะนะ
เบิ่งตึกน่ะมีต้นไม้บ่าวเตยพ้นอยู่ด้านบนน่ะยอดตึกน่ะป๊าโธ่
สีเขียวหน่อยงามเนาะ
ป๊าโธ่มีต้นไม้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะเนี่ยสิ่งแวดล้อมที่ประเทศไทยเพิ่นบ่ลืมเด้บ่าวเตยพ้นเอ๋ยเนี่ยนี่คือธรรมชาติเด้
คือความเจริญ
นะฮะ หรือว่าความเจริญที่รายล้อมด้วยธรรมชาตินะฮะกรุงเทพเพิ่นเน้นเด้เนาะพี่น้องเนาะ
เน้นเน้น
ป๊าดเน้นอนุรักษ์ไม่เน้นตัดนะ
ปลูก เน้นปลูกไม่เน้นตัดประเทศไทย
เห็นบ่เห็นบ่บ่าวเตยพ้น
โอ้ยจอโปรเจคเตอร์เนาะไปทางใดก็พ้อไปทางใดก็เห็นเนาะ
โทรทัศน์หน่วยใหญ่
โทรทัศน์หน่วยใหญ่
ป๊าด
ไปทางใดก็เห็นได้นะ แปลกเลยนะสำหรับเราคน
นี่นี่แหละคือสิ่งที่
แปลกใหม่สำหรับเราเลยแหละเราแบบบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อนะแบบมาเห็นแล้วก็อู้สุดยอดอีหลีนะแบบว่าอู้ยข้อยอยากได้เด้ว่าซั่นไปไปฉายอยู่ทุ่งนาบ้านข้อยเด้
อย่าฟ้าวเว้าบ่าวเตยพ้นนี่เห็นทางสองชั้นสามชั้นเนี่ยอันนี้เขาอยู่ชั้นที่สองเลยเนี่ยชั้นล่างอีกชั้นที่หนึ่งชั้นบนเบิ่งเอาบ่าวเตยพ้นน่ะ
เนาะอันนี้ชั้นสามหน่อยๆเนาะ
ชั้นสาม
อู้สุดยอดตัวนี้สามชั้นมีบ่หม้องมีฮอดห้าชั้นสุดยอดเลยเด้โพดโพบักโมบักแตง
โอ้โห
ว้ายขี่รถหลาย
เสื้ออะไรวะ
เชื่อแล้วเชื่อแล้วอ้ายสุดยอดสุดยอดเมืองไทยนี่เป็นเหล็กเด้อนี่บ่แม่นปูนนี่อ้ายโครงสร้างเหล็กไหม
เล็กเลยแหละเนี่ย
อู้ตัวนี้เป็นโครงสร้างเหล็กเนาะนึกว่าเสาปูนบ่แม่นติ
เล็กแท้ๆเลยแหละบ่าวเตยพ้นเอ๋ย้
โอ ตัวนี้เป็นเหล็กโอ้สิ่งแปลกใหม่สำหรับบ่เตยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยจะมี
เห็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบัดนี้
บี ที เอส วิ่งผ่านเนี่ยนี่ย่านนี้จะเป็นย่านเพลินจิต
เพิ่นจิตบ่
แม่นั่นรถไฟฟ้า บี ที เอส
โอ้
ด้านซ้ายมือนี่จะเป็นสวนเนี่ยสวนเบญจกิติ
อ๋อสวนเบญจกิติอ๋อเส้นนี้บ่อ้าย
แมน
โอ้
เนี่ยฝั่งซ้าย
สาธารณะนะ
แม่นสวนเบญจากิติแล้วก็จะเห็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างสวนเบญจากิติกับสวนลุมพินี
อ๋อสะพานเขียวบ่อ้าย
แม่น
เขาว่ากันนั่นนะ
แม่นแล้ว
น้องก็บ่เคยย่างไปจักเทื่อเดะ
นี่แหละจุดนี้แหละบ่าวเตยพ่นเอ๋ยเดี๋ยวด้านหน้าบ่าวโบใจบ่าวเตยพ่นได้เห็นได้เบิ่งเด้อไส
เออถนนยังไงนี่ ถนนนี่
ที่เฮาอยู่นี่บ่เป็นทางด่วนเด้
แม่น เอาทางด่วนเหรอ
แม่น
ผมนึกว่าถนนรถวิ่ง
บ่แม่นรถรถเป็นทางด่วนเด้บ่าวเตยพ่นเอ๋ยนี่
อ๋อนี่ทางด่วนเหรอ
เห็นบ่น่ะทางหน้านี่แหละนี่สะพานเขียว
อ๋อนี่เขาเรียกสะพานเขียวใช่ไหมที่เขาเห็นในคลิปนะ
นี่แหละนี่แหละนี่เห็นบ่เห็นบ่สะพานเขียวด้านซ้ายมือน่ะเห็นบ่น่ะ
ยังบ่เคยย่างมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้สำหรับให้คนย่างอย่างเดียวบ่
กะคนย่างเลยแหล้ว <laughs> นี่แหละกลาง้คืนจะเปิดไฟงามเด้
โอ โอ้นี่บ่อ้าย
แม่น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 
ที่เห็นในคลิปไอ้โบงามๆหั่นบ่
แม่นแล้วน้องแม่นแล้วน้อง
อ๋อแม่นอ๋อน้องน้องน้องเคยย่างมาเทื่อหนึ่งแม่นเลยแม่นอยู่สะพานแต่สะพานเขียวยังบ่เคยย่างเข้า
โอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าปกติแล้วบ่าวไต้พลเพิ่นจะย่างเลาะเนาะแต่ว่าเพิ่นมานั่งรถมื้อนี้เพิ่นเกิดอาการมึนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
คนบ่เคยขี่รถบ่เคยไปไสมาไส
เห็นความเจริญก็มึนแล้วก็เมารถนำแหน่
<laughs> ความ บอกว่าเป็นจริงเลยแบบบ่ค่อยนั่งรถไปไสมาไส <laughs> มื้อนี้ได้นั่งรถ เบิ่งเมืองเบิ่งกรุงเทพอ่าไอ้โบ้พาไปทุกซอกทุกมุมเลยมื้อนี้สุดยอดนะ
<laughs> คุ้มค่าบ่
นี่ คุ้มค่าโคตรคุ้มนะนะวิววิวแบบโคตรดีเนาะแบบว่าเราได้เห็นความเจริญความแตกต่าง ทุกสิ่งทุกอย่างแหละเราเห็นแล้วเราแบบประทับใจเนาะเราก็อยากถ่ายทอดเฮ็ดคลิปวิดีโอให้พี่ให้น้องคนบ้านเราได้มาเห็นนำได้มาสัมผัสนำนะกับคำว่าเจริญที่แท้จริงนะพี่น้องเอ้ย
เชื่อแล้วบ่
โอ้เชื่อแล้วตัวอ้ายเนาะความเป็นจริงเนาะ
เบิ่งอีกชั้นหนึ่งเบิ่งนั่นน่ะ
อันนี้ชั้นใดชั้นสามหรือชั้นสี่พุ่นนี่
โอ้โหชั้นห้าพุ่นมั้งนี่
อันนี้ชั้นห้าบ่อ๋อถนนเมืองไทยเนาะ
นี่เฮาอยู่ชั้นที่สองหรือชั้นที่สามนี่แหละตอนนี้เนี่ยชั้นเทิงอีก
ข้อยมาเงิดใส่ติดติเสานี่เป็นเสาเหล็กบาดนี่บ่แม่นเสาปูนนี่แฮ่งสิมูลค่าแฮ่งสิหลายหน่อยเนาะ
นี่เด้อบ่าวเตยพลเอ๋ยมูลค่าหลายพันล้าน <laughs> หมื่นหมื่นล้านก็ว่าไปตรงไปเนี่ยจะไปบางหน้าเด้อบ่าวเตยพลเอ๋ยไปเชื่อมต่อกับทางด่วนบุรพาบุรพาวิถีแต่ว่าเขาจะออกไปทางด้านขวาเพื่อจะพาบ่าวเตยพลไปเบิ่งอีกความอลังการหนึ่ง
อ๋อบางนาบ่
ไปบ่หรือบ่ไป
ไปไปอ้ายไปไป
สิพาบ่าวเตยพลไปลงตรงถนนพระรามสามแล้วไปเชื่อมต่อกับสะพานภูมิพลเนาะพี่น้องเนาะพาบ่าวเตยพลไปเบิ่งความอลังการตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องความศรีวิไลนะฮะนี่แหละคือสิ่งที่อยากให้บ่าวเตยพลได้เห็นนะฮะด้านบนเท่านี้จะเป็นทางด่วนที่ไปเชื่อมต่อกับสะพานพระรามเก้า
อ๋อนี่บ่เส้นนี่บ่เส้นนี้เด้อ
แม่นที่เขาข้ามไปเชื่อมต่อบางหันนะบ่าวเตยพลที่เพิ่นก่อสร้างอยู่
โอ้ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองเลยเนาะอันนั้นชั้น้สามเนาะ
โอ ชั้นสาม
โอ้โห
เชื่อเลยบ่ทางด่วนมีจักชั้นมาที่นี่
ทางด่วนประเทศไทยมีสามชั้นสี่ชั้นนะ
โอ้สุดยอดพี่น้องเอ๋ยนะเดี๋ยวบ่าวโบจะพาบ่าวเตยพลไปเบิ่งความอลังการ
ดาวคะนอง
ของสะพานภูมิพลเด้อพี่น้องเด้อเอา เดินทางไปนำบ่าวโบเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย
ไปไปไป ไปเบิ่งไปเบิ่งความเจริญนำกัน
จากทางด่วนลงมาถนนพระรามสามพี่น้องเอ๋ยแล้วก็เชื่อมต่อขึ้นไปยังสะพานภูมิพลหนึ่งภูมิพลสองคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะฮะมื้อนี้บ่าวหมู่ก็ถือว่าจะเชื่อมต่อไปลงถนนสุขุมวิทเนาะพี่น้องเนาะ
สุขุมวิท
พาบ่าวไต้พ้นมาเห็นความเจริญแต่ว่ามื้อนี้บ่าวไต้พ้นเมาพี่น้องเอ๋ยเมาเหล้าบ่
เมารถ
เมารถพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
บ่ได้ค่อยขี่รถไปไสมาไสหลายเด้อ้ายแต่ว่าเต็มใจพี่น้องเมาก็อดเอาอยากเห็นความเจริญของเมืองไทยเนาะ เราอยากเห็นความที่พัฒนาอยากบ่อยากให้ไผตั๋วเฮานะอ้ายนะเราอยากเห็นด้วยตาของเราอยากสัมผัส เว้าซั่นๆเถาะ
ได้ยินแต่คนเขาเจ้าเว้าเล่าขานเนาะ
เออเห็นแต่เขาว่าเขาว่าเขาคือใครบัดนี้
เขาคือใคร
ข้อย ข้อยสิตั้งคำถามนี่ เพราะบางคนสิมักเว้าเว้าจบแล้วก็ จริงเหรอ ไปเห็นมาเหรอไม่เขาว่าเขาคือใครอันนี้อันนี้คือข้อยเว้าสมมุติข้อยไปเล่าให้คนฟังว่านี่ข้อยไปหม้องนี้หม้องนี้มางามแฮงอันนี้ไผว่าข้อยนี่แหละไปมาแล้วนะข้อยสิได้มีตัวตนน่ะนะ
นั่น อืม อ๋อเห็นกับตาเอาซะเนาะ
เห็นกับตาข้อยข้อยมาสัมผัสมาแล้วนะบ่
บ่แม่นสิว่าเขาว่าเขาว่า
เขาว่าอีกแล้วบ่บ่เอาบ่เอาเอาความเป็นจริงเลยพี่น้อง
อันนี้คอยนี่แหละว่าเนาะ
ข้อยนี่ว่าข้อยไปมาแล้วนี่ข้อยเห็นแล้วนะ เจ้าบ่เชื่อติบ่เชื่อเจ้าก็เบิ่งคลิปข้อยติบัดนี้ข้อยมีคลิปนี่ข้อยมีช่อง
แม่นยืนยันเนาะ
YouTube แม่นบ่ยังมียืนยันพร้อมหั้นนะอ้ายเอาความเป็นจริงเลยนะ
นี่บ่าวเตยเพิ่นเบิ่งนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะภูมิใจนำเสนอนี่คือสะพานของคนไทยนะสะพานของอ่า ในหลวงนะฮะรัชกาลที่เก้าเนี่ยฮะทรงดำรินะฮะเป็นอ่าอีกหนึ่งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้บ่าวเตยพ้น
อ๋อเป็นของ
ด้านล่างนี่จะเป็นคลองลัดโพ
ของวัดโพธิ์
คลองระบายน้ำคลองลัดโพ
จะเป็นโครงการของพ่อหลวงเนาะ
เบิ่งนี่บ่าวเตยพ้น ปาดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
สีเหลืองงามเนาะ อารามงามเลย สุดยอดนะข้อยข้อยออนซอนอันสายอันสลิงเพิ่นขึงนี่นะแบบมันก็เป็นมนต์ขลังเป็นเสน่ห์แบบหนึ่งได้เป็นแบบสวยงามนะเฮ็ดมาแบบออกแบบได้สวยงามแบบลงโตขนาดนะ
นี่คือคนไทยได้บ่าวเตยพ้น
คนไทยฝีมือคนไทยเห็นบ่อ้าย
นี่แหละคนไทยสร้างเองทุนคนไทยเองสร้างเองนะ
บ่ต้องไปยืมจีนติ
อืมบ่มีบ่มี
โอ้จั่งซั้นเลยติอ้ายความเป็นจริงเนาะ โอ
แม่น้
สุดยอดสุดยอด คนไทยคือเพิ่นแบบประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวยเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างสมแล้วที่ประเทศเพิ่นพัฒนาที่ประเทศเพิ่นเจริญนะอ้ายนะสมแล้วน้องว่าเหมาะสมแล้วนะ
เพิ่นบอกว่ากว่าประเทศเพิ่นสิมาฮอดนี่นะบ่าวแต่พ้นนะ ก็ผ่านอิหยังมาหลายมาหลายก็ญ้อนเพิ่นมีแนวคิดมีแนวเฮ็ดนะเพิ่นบ่อยู่กับที่นะบางบางคนหรือว่าเพื่อนบ้านเพิ่นบอกว่าโอ้ก็ญ้อนบ้านเขาประเทศเขาเจริญแล้วเอ้าก็ญ้อนเขาเฮ็ดเขาสร้างเนาะพี่น้องประเทศเขาจึงเจริญ
ไม่ ไม่ก่อนที่เจริญต้องทำยังไงอะก็ต้องลงมือทำก่อนไหม
เอ้าอยู่ดีๆความเจริญมันบ่แล่นมาหาเด้
แม่นบ่แม่นสิในหนังสิเสกเอาได้แม่นบ่อ้าย
บ่แม่นบ่ได้แบบนั้น
มันก็ต้องลงมือเฮ็ดลงมือสร้าง ก่อนสิสร้างได้ก็ออกจากไสบัดนี้ออกจากเริ่มต้นจากความคิดก่อน
อืม
คิดก่อนแล้วก็ลงมือทำ บัดนี้เขาคิดเด้คนไทยนี่น้องมาสังเกตเขาคิดใส่ลูกใส่หลานคนเกิดใหม่ใหญ่มานี่สิมีเหลือหยังให้คนรุ่นใหม่นี่ได้ชมใช้ได้เห็นหั้นน่ะว่าวัฒนธรรมหรือหยังแล้วแล้วแต่แหละอยากให้คนรุ่นหลังนี่ได้เห็นหั้นน่ะอ้ายเพิ่นสิคิดจุดๆนี้นะสุดยอดเลยน้องว่านะ ก็คือมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษของเพิ่นนี่ บัดนี้คนเกิดใหม่มาวุบ อ่าเกิดมาเห็นความเจริญแล้วอ่ะโอ้ประเทศไทยสบายแล้วบ่ต้องไปลำบากนะนะนี่แหละดีเด้น้องว่าดีดีดีขนาดนะ
อ๋อ ก็ดีใจที่บ่าวเติ้น
ดีใจนะ
บ่าวเต้ยพลมีแนวคิดที่สร้างสรรค์เนาะก็ถือว่าเองนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่บ่าวโบเองนะภูมิใจนำเสนอให้บ่าวเต้ยพลได้เห็นนะฮะทางผู้ชมท่านใดที่มักในเรื่องราวของการนำเสนอบ่าวโบกับบ่าวเต้ยพล Channel เนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเฮาสองคนเด้สนับสนุนเฮาสองคนโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันนะฮะคำบอกคำจาใดที่เว้าบ่ถูกต้องหรือว่าเว้าบ่สุภาพก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้บ่าวบ่าวโบกับบ่าวเต้ยพลก็ถือว่ามาในเชิงท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ
เที่ยวแต่ก็ทุกอย่างเว้าเว้าออกจากใจอ้ายเฮาเว้าจากความรู้สึกเฮาเฮาก็บ่ได้เว้าให้ไผเด้
นะฮะ นะฮะ นะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สำบายดีบ่าวเต้ยพล
สวัสดีครับสำบายดี
ไปแล้วพี่น้องสำบายดีบ๊ายบาย
ครับผม